เราจะต้องไปค้นคว้าหาความรู้อะไรมาใส่สมองก่อนเข้าไปทำงานแผนก คิว ซี บ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับดิฟอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะดิฟก็ยังอยู่ในซีรีส์เดิมนะคะ คือตอนที่ว่า สิบ เรื่องที่เราควรรู้เมื่อเราจะไปอยู่ในแผนกนี้นะจ๊ะนะชื่อตอนนี้คุยกันคุยกัน สิบ ตอนก็ชื่อตอนไม่เหมือนกันสักสักครั้งนะคะ ทีนี้วันนี้จะมาคุยถึงแผนกที่น่าจะเป็นส่วนใหญ่ประชากรที่ส่วนค่อนข้างจะใหญ่ในในเพจของดิฟนะคะ หรือว่าน้องๆที่ติดตามเพจของดิฟนะคะ นั่นก็คือแผนก คิว ซี นั่นเองจ้าตบมือ ค่ะแผนก คิว ซี นะคะ เมื่อเราจะต้องไปอยู่ในแผนก คิว ซี นะคะ หรือว่า quality control นะคะ แผนกที่ทำการตรวจวัดชิ้นงานนะคะ เพื่อประกันคุณภาพชิ้นงานนะคะ เราจำเป็นจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะ หรือว่าเราจะต้องไปค้นคว้าหาความรู้อะไรมาใส่สมองก่อนเข้าไปทำงานแผนก คิว ซี บ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สำหรับ สิบ เรื่องนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องแจ้งก่อนนะว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของดิฟนะคะ มันก็เป็นโพลที่ดิฟทำมาจากประสบการณ์หรือจากจากชีวิตในการไปทำงานในภาคส่วนอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ก็มีความเห็นว่าเอ้ยน้องๆในแผนก คิว ซี เนี่ยจำเป็นนะควรที่จะรู้เรื่องพวกนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยผิดถูกไม่ว่ากันเนอะหรือว่าใครมีความคิดเห็นที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะ ที่คิดว่าควรจะรู้นะคะ หรือว่าควรจะพกติดตัวไปก่อนที่จะไปทำงานก็คือเรื่องของ ห้าสอ ห้าสอเป็นพื้นฐานซึ่งไม่ว่าใครจะดูตอนไหนหรือจะดูแผนกไหนที่ดิฟคุยจะต้องมีเรื่อง ห้าสอแน่นอน เพราะว่าดิฟรับประกันว่าตอนนี้โรงงานประมาณร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้าสองหก เนี่ยของประเทศไทยเนี่ยทำ ห้าสอกันหมดเนาะแต่ทำจริงไม่จริงอีกเรื่องนึงนะ แต่ว่าก็มาประยุกต์ใช้กันหมดแล้วนะคะ ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่เราควรที่จะรู้ไว้นะคะ ต่อมาค่ะก็คือเรื่องของ ISO นะคะ ถามว่า ISO ตัวไหนที่ต้องรู้เมื่อเข้าไปทำงานในภาคส่วนของ คิว ซี แน่ๆเลยคือ เก้าพัน ที่เหลือคือแล้วแต่องค์กรของเราว่าองค์กรของเราเนี่ยทำตัวไหนก็ควรที่จะรู้ตัวนั้น แต่ว่าถามว่ารู้แค่ไหน รู้แบบท่องข้อกำหนดให้ได้หมดเลยไหมคำตอบคือไม่ เอาแค่รู้ว่าเอ้ยตัวนี้เป็นเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับหน้างานของ คิว ซี ยังไงบ้างนะคะ คร่าวๆพอนะคะ ก็ไม่ต้องไปรู้เยอะเดี๋ยวจะแย่งงานของดิฟนะคะ ก็ไม่ต้องรู้ถึงขนาดนั้น ตัวต่อมาตัวที่สามนะคะ ที่ดิฟอยากฝากให้น้อง คิว ซี ไปหามาก็คือเรื่องของ Safety การทำงานที่ทำให้เกิดความปลอดภัย แม้ว่าเราอยู่ในส่วนของ คิว ซี เราอาจจะไม่มีงานที่มันเฮ้ยมันเสี่ยงอันตรายขนาดนั้นนะคะ แต่ คิว ซี เนี่ยต้องเข้าไปทำงานในส่วนของหน้างาน ในส่วนของโรงงาน ในพื้นที่หน้างานที่ไม่มีความเสี่ยง มีเสียง มีสะเก็ดไฟ มีเรื่องของไฟฟ้า มีเรื่องของเอ่อสารเคมีนะคะ ดังนั้นเนี่ยการทำงานให้ปลอดภัยน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่น้อง คิว ซี จะต้องหาความรู้เรื่องนี้เอาไว้นะจ๊ะ ต่อมาค่ะข้อ สี่ นะคะ ที่อยากให้รู้ก็คือนิยามของคำว่า KAIZEN ตัวอย่างการทำงานของ KAIZEN นะคะเอ่ออาจจะดูหน้างานที่ใกล้เคียงกับชีวิตการทำงานจริงว่าเฮ้ย คิว ซี เนี่ยเขาสามารถคิดในเรื่องของ KAIZEN อะไรได้บ้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ใช้ทำมาหากินได้นะ เป็นจุดแข็งของเรานะ เป็นเรื่องที่เราควรที่จะรู้นะคะ มาค่ะเรื่องที่ ห้า นะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ Activity ตัวนี้ คิว ซี มักที่จะเกี่ยวข้องและทำงานด้วยบ่อยๆ ก็คือเรื่องของ QCC นะคะ Quality Control Cycle นะคะ ก็คือเรื่องของการจัดกลุ่มกิจกรรมนะคะ ที่มาทำการพัฒนาปรับปรุงเรื่องของคุณภาพในกระบวนการการทำงานนะคะ และอันนี้แล้วแต่นะ บางองค์กรก็เอา QCC เนี่ยเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเลยจริงจังมีประกวด และมักจะเอาคนที่เป็นพนักงานที่เข้าใหม่เนี่ยมาทำ QCC นะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะเข้าไปทำงานใหม่ ยิ่งอยู่ในส่วนของ คิว ซี แล้วเนี่ย เรื่องนี้เราควรที่จะหาความรู้เอาไว้นะคะว่า QCC คืออะไร เจ็ด step มีอะไรบ้าง มีตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่ หก นะคะ อันเนี้ยอยากให้รู้ไว้เป็น know how ติดตัวก็คือเรื่องของ control plan แม้กระทั่งว่าเราจะไปทำงานในอุตสาหกรรมที่เขาใช้ control plan หรือไม่ใช้ control plan แต่รับประกันว่าต้องมีลูกค้าหลายเจ้าที่เอาตัว control plan เนี่ยยัดใส่มือเราแล้วก็บอกเฮ้ยให้เราทำตามนั้น ดังนั้นมันจะดีมากๆเลยถ้าเราอยู่ในส่วนงานของ คิว ซี แล้วเราสามารถอธิบายหรืออ่าน control plan รู้เรื่องนะคะทำตาม control plan ได้ หยิบมาแล้วรู้ว่าเฮ้ยฉันเกี่ยวข้องกับบรรทัดไหน ฉันต้องทำอะไรทำยังไงดูเอกสารตัวไหนนะคะ ดังนั้นเนี่ยไปศึกษาหาความรู้ในเรื่องของ Control Plan มานะจ๊ะ ถ้าริอาจจะเอาดีด้าน Quality Control Quality Assurance และ Quality ต่างๆเจ็ดค่ะ อ่าอันนี้อยู่ คิว ซี ต้องทำมาหากินกับเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ ก็คือวิธีการตรวจเช็คชิ้นงานนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่ากระบวนการในการทำงานของเราเนี่ย มันมีวิธีในการตรวจเช็คยังไงนะคะมีวิธีการตรวจเช็คการทดสอบยังไง เบื้องต้นเราต้องรู้อะอย่างแบบเดินไปเราต้องรู้ว่าเฮ้ย jig check หน้าตาเป็นยังไง jig เอ่อ jig check หน้าตาเป็นยังไง เอาไว้ยังไง เอาไว้ใช้ทำอะไร ต้องรู้ว่าเฮ้ยวิธีการการวัด gap วิธีการวัดความหนานะคะ มันวัดยังไง ถ้าไม่รู้ไป search หาในเน็ตได้นะคะรับประกันว่าเรื่องพวกนี้มันมีอยู่แล้ว ความรู้พวกนี้มันมีอยู่แล้ว มันไม่ได้เป็นความรู้ที่เราต้องเข้าไปและรอให้หัวหน้างานสอนแล้วเราถึงจะทำได้นะคะ แต่ที่จำเป็นจะต้องรู้นะคะ ก็คือเรื่องของการใช้เครื่องมือวัดนะคะ เอาเครื่องมือวัดพื้นฐานกันก็ได้เวอร์เนียใช้ยังไงไมโครมิเตอร์ใช้ยังไงนะคะเอ่อการวัดความหนา thickness ตัว go no go gauge อะไรเงี้ยใช้ยังไงนะคะ เอาให้ ให้ใช้เครื่องมือพื้นฐานทำมาหากินของ คิว ซี ให้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องพกความรู้ตัวนี้ไปนะคะ ไม่ใช่ว่ารอให้เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปหัวหน้างานก็สอนนะคะ อันนี้มันมันมันหมดยุคหมดสมัยแล้ว รับประกันว่าเขาสอนนะสอนแน่นอน แต่ว่าสอนแน่นอนนะคะ แต่ว่าเอ้ยให้เรามันรู้ให้เรารู้ก่อนที่เขาจะไปสอนดีกว่าไหมมันจะเก๋กูดกว่าเนอะต่อมาค่ะเรื่องที่ เก้า นะคะ ก็คือเรื่องของ เค พี ไอ นะคะ เค พี ไอ Key Performance Indicator ดัชนีชี้วัดความสำเร็จของงานของ คิว ซี มีอะไรบ้างนะคะ วัดยังไงวิธีการวัดวัดยังไงนะคะ หน่วยคำนวณยังไง เป้าหมายขององค์กรมาจากไหนนะคะ แล้ว Action Plan ที่จะทำให้ เค พี ไอ ตัวนี้บรรลุความสำเร็จเนี่ยทำยังไงบ้าง อันนี้ต้องรู้ step แบบต้องรู้ step อะแต่ว่าไอ้ detail เนี่ยเราไปดูหน้างาน เราให้หัวหน้าสอนแต่อย่างน้อยเขามาสอนเราเขาใช้คำว่า เค พี ไอ เราเข้าใจว่ามันคืออะไร อันนี้คือดีที่สุดแล้ว และตัวสุดท้ายค่ะ เครื่องมือหากินของทางฝ่าย คิว เอ นะคะ คิว ซี นะคะ ก็คือเรื่องของ อาร์ ซี เอ หรือ Root Cause Analysis นะคะ คือ คิว เอ เอ้ย คิว ซี เนี่ยมันพัวพันกับปัญหาใช่ไหมอ่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาชิ้นงาน ปัญหาจากลูกค้า ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นการวิเคราะห์ให้ถึงรากเหง้าของปัญหาหรือ root cause analysis ต้องทำเป็น เลือกวิธีการเอาว่าเราจะเอาวิธีการไหนนะคะ จะเอา ไว วาย จะเอาก้างปลา จะเอาเอ่ออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่เอาให้มันรู้จริงให้มันถนัดนะคะ และ สี่คำนี้นะ เอ้ยสามคำนี้นะคะ คิว ซี จะต้องรู้ว่าคือ หนึ่ง ค่ะ corrective action request คืออะไร สอง พา preventive action request คืออะไร สาม เอ็น ซี อาร์ non-conformity request คืออะไรนะคะ แล้วแต่ละตัวแก้ไขยังไงแต่ละตัวที่มามาจากไหน แต่ละตัวมันมีความแตกต่างกันยังไง และเมื่อได้รับมันมาแล้ว เราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับ สิบ หัวข้อที่ดิอยากให้เอ่อ คิว ซี ทุกคนที่จะไปทำมาหากินด้าน คิว ซี เนี่ยรู้เอาไว้นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นตัว Advanced ที่จะทำให้เราเก่งขึ้นในอุตสาหกรรมของเรานะคะสำหรับ สิบ ตัวนี้ก็ไปฝากหาความรู้กันนะจ๊ะ ถ้าใครคิดว่ามันมีตัวไหนเพิ่มเติมขึ้นมาคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ ต่อไปจะเป็นคลิปของหน่วยงานอะไรไปดูตอนหน้าเลยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ